กลยุทธ์เทรดไบนารี่ SMA 5 บวก EMA 20 ทางลัดสู่รายได้เสริม
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีได้เลยจำนวน 10,000 เหรียญ สามารถเอาไปทดลองเทรดกันก่อนได้เลยนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้สิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับ ที่มีคอร์สสอนพื้นฐานฟรี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคเทรดนะครับที่เราได้หยิบมาใช้นะครับกับกราฟที่เป็น OTC กันวันนี้สำหรับใครนะครับยังเพิ่ม3 indicator ตัวนี้ยังไม่เป็นนะครับก็มาทำตามนี้ได้เลยครับอันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade มาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดที่ indicator ขึ้นมาได้เลยมาที่ยอดนิยมนะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างจะเจอคำว่า moving average ตัวนี้นะครับก็สามารถกดขึ้นมาได้เลยครับและเราตั้งค่าตัวเลขนะครับตัวแรกที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นเส้น 5 จะเป็นตัว SMA แล้วเราจะเลือกเป็นสีเหลืองนะครับเสร็จแล้วเรากดใช้งานได้เลยตัวนี้จะเป็นเส้นสีเหลืองตัวแรกนะครับสำหรับตัวที่2ก็มาที่ตัวเดิมเหมือนกันเลยนะครับยอดนิยมตรงนี้แล้วก็มาที่ moving average ก็กดขึ้นมาได้เลยครับตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวเลข 20 นะครับเราใส่ตัวเลข 20 เข้าไปแต่ตรงนี้นะครับเลือกใหม่นะให้เลือกเป็นประเภทของ EMA แล้วก็เปลี่ยนสีใหม่ครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะ เสร็จแล้วเรากดใช้งานกดเลือกใช้ได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นการเพิ่ม2เส้นแล้วสำหรับตัวสุดท้ายนะครับเราจะใช้จุดไข่ปลาสีฟ้าๆกันตรงนี้นะครับก็ให้มาที่ยอดนิยมเลื่อนลงมาด้านล่างจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับเขียนว่า ParabolicSAR ตัวนี้ก็กดขึ้นมาได้เลยครับสำหรับจุดไข่ปลานะครับเราจะแก้ตัวเลขนะช่องแรกเนี่ยเราใส่ไป 0.12 แล้วก็ 0.2 นะครับก็จะเซตค่าตามนี้ได้เลยเสร็จแล้วเรากดเลือกใช้นะกดที่เลือกใช้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ตัวจุดไข่ปลาสีฟ้าเข้ามานะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับสำหรับเงื่อนไขในการ buy เราจะสังเกตที่แท่งเทียนแท่งสีเขียวตรงนี้นะครับคือแท่งเนี้ยก็จะเป็นแท่งที่เข้าเงื่อนไขนะครับเป็นแท่งเขียวที่มีการปิดข้ามนะครับเส้นทั้ง2เส้นนะครับที่ปิดข้ามเลยนะครับด้วยเนื้อเทียนเนี่ยจะทับทั้ง2เส้นเป็น SMA 5 กับ EMA 20 นะครับโดยมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างนะครับของแท่งเทียนที่มีการทับ2เส้นแบบนี้เราจะทำการเปิดซื้อขึ้นในแท่งถัดไปกันนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขในการเข้าเทรดการ buy สำหรับเงื่อนไขในการเข้าเทรดการ sell ก็สังเกตที่แท่งสีแดงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมีการวิ่งข้ามด้วยเนื้อเทียนเนี่ยจะมีการปิดทับทั้ง2เส้นเลยไม่ว่าจะเป็น SMA 5 กับ EMA 20 แบบนี้นะครับก็เป็นการเข้าเงื่อนไข โดยมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านบน ก็เป็นแนวโน้มทิศทางที่กราฟจะวิ่งลงกันนั่นเอง เราก็เปิดซื้อลงที่แท่งถัดไปครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเทรดนะครับ ด้วยเทคนิค SMA 5บวก EMA 20 นะครับ เป็นกลยุทธ์เทรดสั้น 1 นาทีสำหรับ Binary Option โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเคครับสำหรับออเดอร์แรกนะ เราก็อยู่กันที่ EUR USD นะครับ กับตลาด OTC เรามาที่ตรงนี้นะครับ และเราเลือกเวลาเนี่ยเอาไว้ 1 นาทีนะครับ เป็นการเทรดสั้น 1 นาทีนะ เสร็จแล้วเราสังเกตที่ตัวแท่งเทียนตรงนี้นะครับ มีการวิ่งข้ามทั้ง 2 เส้น แล้วก็จุดไข่ปลาลงมากินแบบนี้ ตอนปิดแท่งเนี่ยจุดไข่ปลาจะย้ายมาด้านบนนะครับ และเราก็ทำการกดปุ่มซื้อลงกันได้เลย แบบนี้นะครับโอเค เปลี่ยนแท่งเทียนเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกดเปิดซื้อลงมานะครับ จะมีเส้นปะสีแดงๆตรงนี้เกิดขึ้นมา เราได้เข้าออเดอร์ซื้อลงไปที่เรียบร้อยครับ และเราก็มารอดูผลลัพธ์กัน อันนี้ก็เป็นการเทรดสั้น 1 นาทีนะ โอเคครับ เข้าสู่โค้งสุดท้าย ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 วินาทีแล้วนะครับกำลังจะรู้ผลลัพธ์กัน เดี๋ยวเราจะเตรียมเปิดทบไม้กันไว้ด้วยนะ ถ้ากราฟปิดแพ้นะ โอเคนะครับ กราฟปิดแพ้ไปนะครับ เราก็ทำการเปิดทบไม้นะครับ ไม้ที่ 2 ลงมาในการย้ำแบบนี้นะครับ ถ้ากราฟปิดแพ้เราก็ต้องเปิดย้ำไม้ 2 กัน ตอนนี้อยู่กันกับตัว EUR USD นะครับ เป็นคู่เดิมในการมองกราฟการวิ่งลงนะครับ ก็ยังย้ำหน้าฝั่งซื้อลงกันอยู่ แล้วก็บริหารจัดการไม้ทั้งหมด 3 ไม้กันนะครับ ในกรณีที่กราฟยังไม่ย่อกลับตัวลงมา เราก็จะใส่ไม้ทบกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 20 กว่าวินาที ตอนนี้กราฟก็ยังสวิงค่อนข้างแรงนะครับสำหรับกราฟ OTC ก็สวิงขึ้นสวิงลง ถ้ายังไม่หมดเวลาเนี่ยนะครับ เราก็ยังไม่รู้ผลลัพธ์กัน เราต้องรอให้เวลาด้านบนนะครับ หมดนะไม้นี้เหลืออีก 10 วินะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมทบไม้ที่ 3 ไว้ด้วยนะ ถ้ากราฟยังไม่ลง โอเค กราฟมีการเทลงมาแล้วครับ 2 1 เรียบร้อยนะครับ ปิดเป็นแท่งแดงนะครับ ก็ปิดชนะไม้ 2 กันไปสวยๆนะครับ โอเคสำหรับคู่ถัดมานะครับ อยู่กันที่ GBP USD นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเข้าเงื่อนไขของตัวเส้นSMA 5 นะครับ กับ EMA 20 นะ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นแท่งแดง เนื้อเทียนเนี่ยทับทั้ง 2 เส้นเลย แล้วมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านบนแบบนี้ ก็เป็นแนวโน้มการวิ่งลงนะครับ มาเปลี่ยนแท่งเทียนเราก็ทำการเซตเวลา 1 นาที แล้วก็ทำการเปิดซื้อลงกันนะครับ ไม้นี้โอเค เทลงไปสวยๆเลยนะครับ ก็มารอลุ้นผลลัพธ์กันจ้า เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ ช่วง 10 วินาทีสุดท้ายนะครับ กราฟก็ปิ่มมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้เขียวๆแดงๆอยู่ 3 วิสุดท้ายครับ 2 1 โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะเกือบรับแต่กลับมาได้นะครับ ก็กลับมาบวกได้นะ โอเค สวยงามกันเลยสำหรับออเดอร์ถัดมานะครับ อยู่กันที่ GBP USD นะครับ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขในการ buy นะ ก็คือแท่งนี้ คือวิ่งข้าม 2 เส้นนะครับ ปิดทับทั้ง 2 เส้นแบบนี้ขึ้นมากินไข่ปลา ไข่ปลาจะย้ายมาด้านล่างนะครับ แบบนี้เราก็ทำการเปิดซื้อขึ้นในแท่งถัดไปกัน โอเค เปลี่ยนแท่งเทียนนะครับ เราก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้น โอ้โห ไปติดด้านบนเลย มาไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวถ้ากราฟเนี่ยลงมาปิดเป็นแท่งแดง เดี๋ยวเราก็ย้ำหน้า buy ซื้อขึ้นกันอีกนะครับ ตอนนี้นะครับก็เหลือประมาณ 10 วิสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมไม้แก้กันไว้ด้วยนะ ถ้ากราฟปิดลงมาแดงเนี่ยเราก็ทำการย้ำซื้อขึ้นกัน 3 2 1 นะครับ ก็ทำการเปิดซื้อขึ้นนะ โอ้โห กราฟ OTC กระโดดไปด้านล่างเลยนะครับสำหรับไม้นี้มานะครับ มาลุ้นไม้แก้กันสำหรับไม้ที่ 2 กันตรงนี้นะครับ ก็เปิด buy ซื้อขึ้นกันมา ขอให้มันพุ่งยาวไป 8 เมตรกันเลยครับ มาแล้วเข้าสู่โค้งสุดท้าย 10 วินาทีนะ โอเค ดีดขึ้นมาเขียวยาว 8 เมตรไปเลยครับ ยังไง 3 วิสุดท้ายครับ 2 1 นิ่งไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันไปเรียบร้อยนะ ตอนนี้ 3 ออเดอร์กันแล้ว เหลืออีก 2 ออเดอร์จะถึงเป้าก็ไปลุยกันต่อ โอเคครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้า sell นะครับ แต่ว่านี้อาจจะปริ่มนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับว่าเส้นตัว SMA 5 นะครับ จะอยู่ด้านสูงกว่านิดเดียวนะครับ แต่ว่าอยู่ใกล้เคียง โอเค ไม่เป็นไรนะครับ พอเข้าเทรดได้ เพราะว่า volume เข้า sell ค่อนข้างเยอะ แนวโน้มไข่ปลานะครับ เป็นแนวโน้มขาลงอยู่ด้านบนแท่งเทียน กราฟตอนนี้มีการเปิดกระโดดมา ผมจะรอให้ขึ้นมาสักใกล้เคียงกับราคาเปิดตอนที่ปิดแท่งก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการเปิดซื้อลงกันตรงนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้กราฟดีดขึ้นมา เราก็ทำการเปิดออเดอร์ sell ซื้อลงมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้กราฟมีการดีดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมแก้ไม้กันนะ ถ้ากราฟเนี่ยปิดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวกันแบบนี้ เราจะย้ำซื้อลงกันอีกครั้งนะครับ 3 2 1 ทำการเปิดซื้อลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการย้ำหน้า sell ซื้อลงนะครับ แก้ไม้นะ ตอนนี้เหลือ 10 วินาทีนะครับ กราฟก็มีการเทลงมาสวยเลยนะครับสำหรับไม้นี้ 5 วิสุดท้ายครับ 4 3 2 1 เรียบร้อยนะครับ ก็ลงมาปิดเป็นแท่งแดงก็ชนะไปสวยๆครับ มาอยู่กันออเดอร์สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราชนะกันมา 4 ออเดอร์แล้ว เราก็ตั้งเป้าไว้ 5 ออเดอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์สุดท้ายออเดอร์ที่ 5 นะครับ ก็มีการเข้าเงื่อนไขการ buy ขึ้นมากินไข่ปลา เดี๋ยวไข่ปลาจะย้ายลงมาด้านล่างนะครับ และเราก็เปิด buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปกัน โอเค 3 2 1 นะครับทำการเปิด buy ซื้อขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นการเข้าเงื่อนไขการ buy แล้วก็มารอดูผลลัพธ์กันครับ โอเคครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 วินาทีแล้วนะ ขึ้นมาเขียวสวยงามมากเลยนะครับสำหรับไม้นี้ 3 2 1 ก็ปิด job กันนะครับ กับออเดอร์สุดท้ายตรงนี้ไม่ต้องแก้ไม้กันเลย สรุปผลการเข้าเทรดนะ เทรดมาทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ ก็ปิด job กันกับเทคนิคเทรดนี้ ก็เอาไปใช้ไปลองฝึกฝนดูกันได้นะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้รับเงินทดลองไปฝึกฝนไปฝึกเทรดเทคนิคนี้กันนะครับจำนวน 10,000 เหรียญนะครับ สามารถทดลองเทรดกันก่อนได้เลยนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนเทรดฟรีนะครับ จะมีคอร์สสอนพื้นฐานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้าเทรดสดนะครับผ่านช่องทาง เจคอบชอบเทรดนะครับ ก็ผมมีไลฟ์เนี่ยนะครับผ่านช่องทางเจคอบชอบเทรดนะ วันอังคารพุธพฤหัสนะครับ จะเป็นในช่วงบ่าย3ก็จะมาไลฟ์ตามเวลานี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่เข้ากลุ่มเทคนิคลับมานะครับ ก็จะมีพิเศษรอบพิเศษไปอีกนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ